อะ เสื้ออักษรหาจากที่ไหนไม่รู้ครับมาแล้ว
DM มา DM มา
จะบอกว่าDM ไปหาพี่ป้อจะบอกว่าช่องพี่ป้อเด้ง <laughs> สั่งแล้วค่ะขอบคุณครับ มันเด้งไปเด้งมาเนี่ยต้องย้ายช่องไปย้ายช่องมาเนี่ยดีได้มีหลายช่อง ใครจะกดนะกดในตะกร้าตะกร้ามีไหมวะ ถ้ามีตะกร้าในเราดึงขอดูตะกร้าก่อน ต้องออกไปกดตะกร้าข้างนอกแล้วนะปักตะกร้าไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวเราจับฉลากละ ใครจะกดเพิ่มรีบกด เอานี่มันช่องปอนนี่หว่า ว้ายช่องพี่ไม่มีตะกร้าแล้วจะจับฉลากแล้วนะรอคนเข้าเราจะจับเลย ซื้อสบู่แถมพ่อค้าไหม หนูไปทำงานการบ้านกันนะจะนอนแล้วบอกรักฝันดีหน่อยใครจะกดรีบกดนะไปกดในช่องพี่ป้อก็ได้นะครับหรือไปกดในช่อง สำรองก็ได้อะช่องสำรองช่องนี้ ช่องป้อขึ้นไหมวะช่องป้อดูตะกร้าอีกรอบหนึ่งให้นี่แหละ
ดู พี่ต้อง search ไหม
เราลืมไปของแต่อันนั้นอยู่ กดไม่ได้แล้วนะตอนนี้กดไม่ได้แล้วนะ ใครจะกดสบู่พิมพ์มาหน้าห้องเดี๋ยวจะบอกวิธีกด ใครจะเอากดสบู่เพิ่มพิมพ์มาหน้าห้องเดี๋ยวจะบอกวิธีกด จะจับฉลากแล้วนะอีก10 นาทีจะจับแล้วนะใครจะกดสบู่เพิ่มพิมพ์บอกมาเพราะว่าแพทจะปริ้นออเดอร์ทีเดียวเพราะว่าตอนนี้ช่องพี่ท็อปไม่มีตะกร้าแล้วนะต้องไปกดช่องตรงนี้นะ เพราะว่าโดนตะกร้าเด้งนะครับผม แต่กดได้อยู่นะปริ้นออเดอร์อยู่นะครับผม หรือจะไปกดที่ช่องสำรองพี่ป้อก็ได้นะครับ เสื้อสันยังมีอยู่ค่ะ พี่ป้อชอบเลขอะไร
อ่ะเลข4
คุณรู้เลย
ฮะ
เปล่า ชอบเลข4เหรอ
ใช่
ใช่เลย ตุ๊กตาตอนไหนอยากสั่งแต่ไม่ไปตามแม่อ๋อไว้วันหลังกรีดอะไร
ถ้าผมขอตัวนี้กลับเลยแล้วกันนะ
ตลกตลกอันนี้ขอความวันเกิดมีคนให้โอ๊ยโอ๊ย
อะไรใครให้เอ้ย
โอ๊ย ตุ๊กตาตอนนี้มีใครอยากได้ครับ
พี่ก็เขิน
อะไรนะ
เอ้ย
สบู่ไปกดช่องพี่ป้อนะคะสบู่ไปกดช่องสำรองพี่ป้อนะเพราะว่าตอนเนี้ย <laughs> ตะกร้าพี่หายไป2 วัน <laughs> อยากร้องไห้ไหวเฮีย <laughs> พี่ท็อปน่ากลัวอยากได้พ่อค่ะน่าแหมทำมาเป็นน่ากลัวอย่ามาขอตุ๊กตานะ อ่ะพี่ป้อเดี๋ยวทับรบกวนพี่ป้อไปถอดเสื้อให้หน่อยเดี๋ยวเอาตัวใหม่ให้
ถอดเสื้อเลยเหรอ
เอาไว้เปลี่ยนในห้องน้ำไงเอาตัวใหม่
มีอันนี้ตัวใหม่เหรอไม่มีสีอื่นเหรอ
สีขาวเหรอ
ขอลองสีขาวได้ปะหรือว่า
สีขาวตัวเองก็เอาไปแล้วแหม
เขาอ๋อ
มาถ้าจะไปเที่ยวเอ้ยถ้าจะไปหาเพื่อนสีดำดีกว่าสีขาวมันเปื้อนง่ายมากด้วย
ตัวนี้ใครใส่มาเนี่ย
ฮะ
ใครใส่มาเนี่ยตัวนี้
ตัวไหนไม่มีตัวใหม่หมดเลย
ไซส์อะไร
M
ผมตัวนี้ไซส์อะไร
ฮะ
ตัวนี้ไซส์อะไร
M
ตัวนี้ได้ปะ
เร็วปะฮะแล้วแต่ <laughs> พี่ป้ามาเอาตัวเข้าไปเดี๋ยวกูหันกล้องละ ทุกคนเตรียมตัวนะ
พี่น้อง เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่มันหันไม่ได้โดนแบน รู้อยู่แกล้งเฉย
แม่ จะหาอาหารนะ
เออไม่หันหรอก โอ้เซ็กซี่มากเลยอ่ะโอ้ my god ครับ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 โอเค
เอ้ยพี่น้องอย่าเพิ่ง ขอเปลี่ยนเสื้อก่อน
เป็นห่วงป้อนะอ๋อ สั่งไหนๆคะสั่งในช่องนี้นะครับสั่งในช่องนี้พิมพ์ชื่อช่องไป รีบกดสบู่นะเพราะว่าช่องครับไม่เห็นตะกร้านะเพราะโดนปิดกั้นนะครับผม อุ้ยเซลเวอร์ <laughs> ฉันเห็นหมดเลยฉันเห็นแบบทุกอย่างของป้อเลยเมื่อกี้ อะไรนะ
เฮ้ย
มีสิทธิ์ครับสั่งในชื่อช่องครับมีสิทธิ์ครับเพราะตอนนี้ปริ้นออเดอร์มาแล้ว เลขที่4เห็นพอดีว้ายเสื้อมาแล้วว้าย
มีกลิ่นน้ำหอม
อุ้ยมีกลิ่นน้ำหอมด้วยอ่ะผสมกลิ่นเหงื่อ
นุ่มที่
อะไร อ๋อ texture ของเสื้อตัวนี้นะครับก็จะมีแบบว่ารอยตรงคอนะ
ไม่อันนี้ไม่เคยใส่อันนี้ไม่เคยใส่เลยแต่ว่า มันไป
แป้งไงแป้ง
เออไปโดนอะไรมาไม่รู้
อันนี้ก็จะมีแป้งที่หน้าติดอยู่นิดนึงมาอุ้ยตัวนี้จะเป็นของใครล่ะอีเอ้ยไม่ใช่
หอมกระจายเลย
อ๋อกูเก็บเอาไว้เอง <laughs> ทุกคนใครจะกดสบู่รีบกดเหลือ5นาทีสุดท้าย5นาทีสุดท้ายใครจะกดสบู่รีบกด ขอเป็นเสื้อค่ะ5นาทีสุดท้ายใครจะลุ้นเสื้อตัวนี้5นาทีสุดท้าย5นาทีสุดท้ายรีบกด ในตะกร้าของ
ชอบจริง
ช่องนี้นะครับพิมพ์ไปว่า POND__ 168 หรือพิมพ์ว่าสบู่มาการองที่เป็นชื่อร้านว่าทอฟฟี่2เม็ดบาท
เดียวก็ไม่ได้กล่าวทุก
หรือกดที่ช่องสำรองพี่ป้อ
เวลาจะมาแค่ไหนก็ไม่
ใครอัดหน้าจอห้ามลงนะเพราะว่าจะไปลงเอง
ไม่รู้อะไรที่
ลงอะไร
เปล่า
ทำให้
สั่งช่องพี่ท็อปได้อยู่แล้วครับเพราะว่าปริ้นมาหมดแล้ว
ทุกเรื่องก็ดูเหมือนจะเข้าใจ
ซื้อสบู่แถมป้อได้ไหมพี่ป้อ
อะไรเธอก็รู้ว่าชอบอะไร จะหาแบบเธออีกคนได้ที่ไหนกันอยู่ใกล้เธอแล้ว
อะไรนะ อะไร มันอุ่นพี่ป้อเด็กสอนอมาอัดตั้งแต่ รายแรกก็นี่ก็บินกันตั้งแต่รายแรกอะ ป้ออยู่ไหนวะ <coughs>
โคตรปวดฟันเลยอ่ะ
ป้อมีชื่อนี้เสียไม่ได้
ปวดฟันอ่ะ
ทำไมอะ
ไม่ได้ใส่มาโคตรนานเลยอ่ะ
อ๋อเออ
อยู่ใกล้ๆไป นาน
ลูกอม
เอาเข้าสำรองให้หน่อย จะเปิดดู
เธอเหมือนท้องฟ้า
วันนี้ไม่ไปเฮฟหรอพักครับไม่สบาย
เหลือเกิน
พี่ป้อไปเอ้ยไม่ให้ไป
ชีวิตที่ฉันมีเธอโคตรเพลิน
ไม่ได้ครับ
เธอทำให้
ยัดพ่อค้าลงในกล่องส่งมาได้ไหมซื้อสบู่แถมพี่ป้อไหมอ่ะเออ
ไป
หาลูกอม
แถมลูกอม
อยากพบเธอไป
ปิดไซส์
ตัว
วาสนาเธอเสื้อน่ะ
เลย
เอาสิ
อยู่ใกล้เธอแล้ว
มาดูกันว่าแต่ละคนใช้กี่สิบ
อยากไปไหน ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
เอ้ามันต้อง
คนในไมโครเวฟ
มันต้องไหล
เออว่ะ
อุ่นใจไม่เคยจะหมดเธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉันไม่เคยเบื่อสัก
เหลือ5 นาทีละ
อีก 5 นาทีสุดท้ายพี่ป้อเลขที่อะไรอ่ะ
วัน อยากอยู่ใกล้ๆ
ไปซื้อ
ในห้องเหรอ
นานๆ
ใช่
ไม่อดเธอตอนที่อยู่กับเธอเคมีจะใกล้ไม่มีบ้าง
29
ตอนนี้หันกล้องกัดปากตัวเอง
ไปทำให้ฉันตาภาพเลยที่ฉัน
เป็นแผลเลย เขินกัดปากตัวเองเป็นแผลเลยเขินเขาก็กัดปากตัวเองไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้ สั่งตอนอะไรเนี่ย อ่านไม่ทันอ่ะ
อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่น
สั่งช่องพี่ปอนไม่สั่งช่องพี่ปอนไม่ได้ เดี๋ยวขอ26 นาทีรอไปสั่งช่องสำรองพี่ป้อดีกว่า
ไมโครเวฟอุ่นใจไม่เคยจะหมด
เดี๋ยวขึ้นไลฟ์สองแม่งสองเครื่อง
เธอเป็นเหมือนเมนูโปรดที่ฉัน
เออครึ่งก็ไปแล้วนะ
ฮะ
ไม่เคยเบื่อสักวัน
ครึ่งก็ไปแล้วนะ
ไม่มันจะมีคนที่แบบจะซื้อวินาทีสุดท้ายเพื่อจะจับฉลากอะ
อยู่ใกล้เธอแล้วมันอุ่นจน
รอไปรู้จักช่องสำรองพี่ป้อกันไหม
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร
แล้วช่องตกตาบินแฮ เสียใจอ่ะ
อุ่นใจไม่เคยจะหมด
กวนตีน
เธอเป็น
ต้อง2 วันแล้วโหไลฟ์ขายของ2 วันเป็นไรช่องปอนก็ได้วะ
อยากอยู่ใกล้
ไปกดช่องนี้ได้ไปกดช่องนี้ฮะไปกดช่องนี้ลองดู ไม่ใช่ช่องปอนไม่ใช่ช่องปอนกระดกพอนะมันเป็นช่องปอนสำรองนะ ช่องปอนสำรองนะ
ขอยืมตัวเธอไปอุ่นซาลาเปาหน่อยดิ
เป็นช่องปอนสำรองนะ เนี่ยช่องเนี้ย ไปกดช่องนี้ก็ได้ POND POND__ 168 นะครับ จะจับแล้วนะอีก4 นาทีสุดท้ายมาลองดู ขยันเปลี่ยน
ใกล้เธออีกแล้วและมันยิ่งดี
<laughs> อีกแล้วนะหรือไม่ทำอะไรเลย
รอบตัวเริ่มไม่ค่อยชัด
มีช่องแบบว่าช่องสำรองพี่ป้อด้วยนะ มากดนะ3 นาทีสุดท้าย
ว่าเธอ
กดได้เหรอ
อย่างไร
ไม่ได้
ขึ้นว่ะของแกขึ้น
เธอยิ้มมา เวลาเธอทัก
ใครจะกดตอนนี้รีบไปกดนะช่องสำรองพี่ป้อนะครับผมเคไลฟ์2เครื่องแม่งเลย
แต่ละวันมันดี
เคจบ
หรือร้ายยิ่งเราได้ใกล้กัน ยิ่งท
เอามาคนละครึ่งหน้าตรงนี้ โอ้ได้แบบ
เธอจะคิดแบบฉัน
แล้วหน้าพี่ได้ทุกช่องเลยอ่ะ
อยากจะมองให้ชัด
ชัดยิ่งพี่ป้อบอกพี่ป้อสูงเท่าไหร่พี่ป้ออายุเท่าไหร่พี่ป้ออายุ17นะครับผม17อยากดูคลิป YouTube พี่ท็อปไม่ได้ทำแล้วอะครับ
ไม่ทำหรอ
ขี้เกียจ คนที่ทำ YouTube มาทำ TikTok หมดเลย TikTok มันบูมกว่ามันแบบสปอนเข้าเยอะกว่า มันทำได้หลายอย่างอะ
หรือว่าฉันมองไม่ชัดเอง
หัวนอนปลายตีนมาละอ่ะใครจะสั่งสบู่รีบกดนะ2นาทีสุดท้าย2นาทีสุดท้ายถ้าจะปริ้นออเดอร์แล้วนะครับ2นาทีสุดท้ายจะปริ้นออเดอร์จับฉลากแล้วนะ เฮ้ยดูดิพร้อมแล้วเนี่ย ตื่นเต้นป้าจะเป็นใคร ไม่ได้ไม่เป็นไรทุกออเดอร์มีสติกเกอร์หมด อย่าไปซีเรียสจริง ใครจะกดรีบกดนะทันอยู่นะอุ้ยคนสั่งน้อยมากคนมีสิทธิ์คนสั่งถือว่าน้อยนะวันนั้นเรา100บ้านเลยเนาะวันที่เราไลฟ์กันครั้งแรกอะที่เราขายเสื้อ100บ้านเลยวันนี้ไม่ถึง100บ้าน เสื้อมีตัวเดียวเหรอใช่เสื้อมีตัวเดียวนะครับที่แจกมันเป็น limited edition โอ้โหมาอีก50สบู่มาอีก50เหลือเวลา1นาทีสุดท้ายนะผม
ยิ่งเราได้ใกล้กัน
ไม่ไรมันบิน มันเป็นอะไรไม่รู้แล้วตั้งนานไม่กดแล้วพอเวลาจะหมดปรากฏกันเก่งๆ
คิดแบบฉันบ้างไหม อยากจะมองให้ชัดชัดยิ่ง
วันนี้ไม่ได้เสื้อสติกเกอร์สบายเอ่ะพี่ป้อดึงเลย ว่าในเสื้ออยู่ไหน อ่ะให้ต่อ5นาทีพี่ป้อบอกเอาอีกแล้ว เร็วๆ5นาทีสุดท้ายเร็ว
ถ้าเหลือ
ๆพูดไปงั้นแหละอีดอกเนี่ยละเนี่ย
ดีแล้วดีแล้ว
อ่ะตัวนี้นะตัวเป็นตัวที่ป้อใส่กลิ่นน้ำหอมหอมมากเลยเอาดีอ่ะกำลังฉีกนะยังไม่ถึงรอยบ้าเลยนะเอาดีๆเร็วๆ
หอมยัง
โอ้ยหอมจังเลยอ่ะรีบกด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  กดตรงช่องสำรองพี่ป้อค่ะช่องสำรองพี่ป้อรีบมากดนะพี่รออยู่อ่ะพี่รอให้อยู่ พี่รอให้อยู่เลทแค่3นาทีพอ พี่รอให้อยู่ ช่องสำรองพี่ป้อนะชื่อว่าเสียมาได้ หรือว่าช่องปอน_1168ก็ได้นะครับ หรือช่องปอน_1168ก็ได้นะ กดไปเลยเก็บไปทางกดไปรัวๆเลยจริงๆโอ้มาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลยปึ้ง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 มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับรีบๆนะจะจับแล้วนะจะจับแล้วนะจะจับ